Badminton Top ยี่สิบห้า Moment of the Year สองพันยี่สิบห้า นะครับ ไปต่อกันเรื่องที่ สิบสอง ก็ยังอยู่ในประเภทหญิงเดี่ยวนะครับ จากเรื่องราวที่ สิบเอ็ด นะครับ ที่เฉินยูเฟยสามารถเอาชนะ An Se Young ในรอบ semi-final ชิงแชมป์โลกได้นะครับเกมที่ สอง เฉินยูเฟยมีอาการบาดเจ็บนะครับทำให้ในรอบชิงเฉินยูเฟยนะครับเข้าไปเจอกับ Akane Yamaguchi นะครับ ซึ่งฟอร์มกำลังมาดี จริงๆเฉินยูเฟยก็ไม่ควรที่จะลงแข่งนะครับ แต่ว่าด้วยสปิริตนะครับที่อยากจะลงแข่งเพื่อทำให้อากาเนะได้ fulfill ว่าได้ชนะนะครับ ก็ทำให้อากาเนะนะครับสามารถเอาชนะ สองต่อศูนย์ เกมได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับทำให้ทีมจีนนะครับในแบดมินตันหญิงเดี่ยวนะครับ ก็ไม่สามารถคว้าแชมป์ได้อีกครั้งนะครับ เพราะตั้งแต่ยุค สองพัน เป็นต้นมาทีมแบดมินตันหญิงเดี่ยวของจีนนะครับแทบจะผูกขาดชัยชนะเลยนะครับ แต่ในปี สองพันสิบสาม เอ๊ะใครนะคุณคุณได้ไปแชมป์เมรัชนกอินทนนท์นะครับได้แชมป์ตอนนั้นอายุ สิบแปด ปี ไม่น่าเชื่อนะครับว่าหลังจากนั้นนะครับหญิงจีนไม่เคยได้แชมป์ในประเภทหญิงเดี่ยวเลยนะครับอย่างเฉินยูเฟยนะครับแชมป์โอลิมปิกเกมได้มาหนึ่งครั้งนะครับแชมป์โลกได้เหรียญเงิน สอง ครั้งนะครับแล้วเหรียญทองแดงอีก สาม ครั้ง แต่คนที่สามารถทำได้ดีในรายการนี้ก็ยังทำได้ดีต่อไปนะครับนั่นก็คือ Akane Yamaguchi ครับครั้งแรกที่ได้แชมป์โลกคือ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับหลังโอลิมปิกเกม ก็ได้แชมป์โลก สอง สมัยซ้อนนะครับ สองพันยี่สิบสอง ได้แชมป์โลกอีกครั้งหนึ่งนะครับ สองพันยี่สิบสาม นะครับได้เหรียญทองแดงนะครับ ส่วน สองพันยี่สิบสี่ เป็นโอลิมปิกเกมอากาเนะก็ไม่ได้เข้าชิงนะครับ มาถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ถ้าถามต้นปีว่าใครจะได้แชมป์โลกในประเภทหญิงเดี่ยว คิดว่าร้อยละเก้าสิบ คงตอบว่า An Se Young อย่างแน่นอน ตัวอย่างอากาเนะนะครับ ตั้งแต่หลังโอลิมปิกเกมเป็นต้นมานะครับ ฟอร์มก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับ อาจจะเกิดจากอาการบาดเจ็บที่ทำให้ไม่กล้าเล่นเต็มที่นะครับ แต่พอคนมันจะเฮงนะครับ ปรากฏว่าก็ได้แชมป์โลกอีกครั้งนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า ที่เอาชนะเฉินยูเฟยไป สองต่อศูนย์ เกม ก็ทำให้ Akane Yamaguchi นะครับสามารถคว้าแชมป์โลกได้สมัยที่ สาม แล้วก็เป็นคนที่คว้าเหรียญทองได้มากที่สุด หนึ่ง คนนะครับ ด้วยการที่คว้าแชมป์โลก สาม สมัยนะครับ แล้วก็เหรียญทองแดงอีก สอง ครั้งนะครับ แต่ก็ยังไม่ใช่ที่สุดของโลกนะครับ เพราะคนที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในการชิงแชมป์โลกนะครับ ในประเภทหญิงเดี่ยวเป็นแคโรไลนามารินนะครับ สาวสเปนที่ดุดันนะครับ สามารถคว้าแชมป์โลกได้ สาม สมัยเหมือนกับอากาเนะนะครับ แต่เธอเหนือกว่าอากาเนะตรงที่เธอได้เหรียญเงินมาหนึ่งครั้งนะครับ จากการคว้ารองแชมป์ที่แพ้ An Se Young ในปี สองพันยี่สิบสาม เหนือไปกว่านั้นนะครับ เธอได้เหรียญทองโอลิมปิกเกมมาหนึ่งครั้งนะครับ สองพันสิบหก หลายคนอาจจะไม่ชอบเธอในคอร์ตนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าแคโรไลนามารินคือ คนที่มีผลงานดีที่สุดของโลกนะครับหนึ่งคนนะครับณตอนนี้รอลุ้นว่าอากาเนะจะสามารถคว้าแชมป์ที่ สี่ ได้หรือเปล่า แล้ว An Se Young จะสามารถแก้มือได้หรือเปล่าครับ สองพันยี่สิบหก ดูกันต่อครับ